อย่านอนหลังละหมาดซุบฮีในทุกเช้าหลังจากที่เราละหมาดซุบฮีให้มีการสรรเสริญสดุดีต่ออัลลอฮ์มากๆ เมื่อเราละหมาดซุบฮีเสร็จแล้วอย่าเพิ่งนอน ถ้าจะนอนก็ให้นอนหลังดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว เพราะท่านนบีได้สั่งว่าการนอนตอนเช้าเช้าริสกีนั้นถูกยับยั้ง ริสกีอัลลอฮ์ให้ แต่เมื่อเรานอนทับสิทธิ์อยู่ เราก็จะไม่ได้ความจำเริญตรงนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยไปเยี่ยมลูกสาว ท่านหญิงฟาตีมาตอนเช้า นบีเห็นลูกสาวนอน นบีก็ปลุก พร้อมกล่าวว่าลุกๆอย่านอนตอนละหมาดซุบฮีจนกว่าตะวันจะขึ้น เพราะอัลลอฮ์จะจัดสรรริสกีให้กับมนุษย์ตั้งแต่รุ่งอรุณจนกว่าดวงอาทิตย์จะขึ้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอต่ออัลลอฮ์ให้ทรงประทานบรอกะฮ์ให้แก่ประชาชาตินี้ในยามเช้าของพวกเขา นี่คือสุนนะนบี สุนนะนบีต้องไม่นอนหลังละหมาดซุบฮี หากเป็นคนเจ็บป่วยไม่มีปัญหา แต่ถ้ายังแข็งแรงอยู่ เราต้องนำสุนนะนบีมาเป็นแนวทางชีวิตของเรา ด้วยการไม่นอนหลังละหมาดซุบฮีและทำมันให้เป็นปกตินิสัย เนื้อหาบทความ ทัดอิสลาม อัลฮัมดุลิลละห์ หวังว่าเราจะนำสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติและบอกต่อ อินชาอัลลอฮ์ คนเราแสวงหา5สิ่งและพบมันได้จาก5แห่ง 1. พบความมีสิริมงคล บรอกัตของริสกีปัจจัยยังชีพในการละหมาดดุฮา 2. พบแสงสว่างในกุโบร์หลุมฝังศพจากการละหมาดตะฮัจญุด 3. พบการตอบคำถามมลาอิกามุงกัตนะกีดจากการอ่านอัลกุรอาน 4. พบการผ่านสะพานซิรอตด้วยความง่ายดายจากการถือศีลอดและซอดาเกาะ 5. พบร่มเงาภายใต้บัลลังก์อารัชจากการสงบวิเวกคนเดียว ที่มาจากหนังสือคุณค่าซอดาเกาะหน้า 259 อัลฮัมดุลิลละห์หวังว่าเราจะนำสิ่งเหล่านี้มาปฏิบัติและบอกต่ออินชาอัลลอฮ์ คิดถึงอัลลอฮ์ก่อน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และอย่าไปกังวลเรื่องราวอะไรจนมากเกินไป ไม่ว่าอะไรให้คิดในกรอบที่พอดี และอย่าได้ลืมที่จะคิดถึงอัลลอฮ์ไว้เสมอ เพราะจะเป็นอย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้พานุภาพของพระองค์ ใช้ชีวิตโดยเลือกที่จะคิดถึงพระองค์ไว้ก่อน และรู้จักขอบคุณพระองค์เสมอ ขอบคุณแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ ตื่นเช้ามาก็ขอบคุณที่สามารถลุกขึ้นจากเตียงได้ ขอบคุณที่ยังคงเดินเหินอย่างคนธรรมดา ขอบคุณที่ยังคงมีชีวิตที่ปกติได้อยู่ คิดถึงและขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต การคิดถึงอัลลอฮ์แบบนี้จนกลายเป็นนิสัย จะทำให้ชีวิตเราอยู่กับความโล่งและการผ่อนคลาย และสามารถหันมาแก้ไขปัญหาชีวิตตัวเองได้อย่างมีสติ เนื้อหาบทความอันอัก อันฮัมดุลิลละ หวังว่าเราจะนำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นข้อคิดข้อเตือนใจในการใช้ชีวิตอินชาอัลลอฮ์ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายจงแสวงหาปัจจัยยังชีพที่ฮาลาล อย่าหารายได้ด้วยวิธีการที่ฮารอม เพราะเงินฮารอมนั้นได้ไม่คุ้มเสีย ของไม่ฮาลาลอย่าเอามากิน อย่าเอามาใช้เลี้ยงลูก จะไม่มีความบารอกัต พ่อแม่ที่ซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ เล่นการพนัน หรือโกงทรัพย์สมบัติใครมา แล้วตกถึงลูก พ่อแม่นั่นแหละที่จูงลูกลงนรก ทอดสะพานให้ลูกเดินไปยังนรก จะรวยแค่ไหน สบายแค่ไหน ถ้าได้มาจากทรัพย์ที่ฮารอม ก็ไม่ต่างอะไรกับการกินเพื่อเป็นเชื้อไฟนรกนั่นเอง เพราะร่างกายที่โตมาด้วยของฮารอม ไฟนรกเท่านั้นที่คู่ควร ขออัลลอฮ์ทรงคุ้มครองเราให้ห่างไกลจากเงินที่ฮารอมด้วยเถิด ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคน หาริสกีที่ฮาลาลกลับมาให้คนในครอบครัว อามีน สำหรับผู้ศรัทธานั้นต้องคิดเสมอว่าเมื่อรู้สึกว่าไม่มีชีวิตที่ดี ต้องรู้ว่าเพราะไม่ได้ละหมาดให้ดี เหมือนที่ท่านนบีบอกว่าถ้าละหมาดดี การงานอื่นๆทั้งหมดจะดีตาม เมื่อละหมาดเสีย การงานอื่นๆก็เสียตาม ดังนั้นสำหรับผู้ศรัทธา ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ให้ชีวิตมีความสุขขึ้น สิ่งแรกที่จะต้องทำคือ เปลี่ยนแปลงการละหมาด และสิ่งแรกที่ต้องเลิกก่อนก็คือ ความคิดว่าการละหมาดเป็นภาระ ทำให้เสร็จไป จะได้หมดหน้าที่ฟัดดู อันนี้นอกจากจะทำให้เบื่อและไม่อยากละหมาดแล้ว ยังทำให้ชีวิตเราสูญเสียการงานที่มีคุณค่าที่สุดไป กลับมาทำให้ละหมาดมีชีวิตมีความสุข อยากจะทำให้เยอะ อยากจะทำให้นาน หาทางอยู่กับละหมาดให้มีความสุขที่สุด อ่านสิ่งต่างๆในละหมาดอย่างช้าๆ อย่าเร่งรีบเคลื่อนไหว มองไปที่จุดสุญูดอย่างนิ่งสงบ ปล่อยให้เป็นไปอย่างไหลลื่น และเมื่อลงไปสุญูดจงขอทุกอย่างให้กับชีวิตตัวเอง เมื่อไรที่ละหมาดของคนหนึ่งได้กลายเป็นเนื้อเดียวกับชีวิตทั้งหมดของเขา เมื่อนั้นละหมาดจะทำให้ทุกอย่างในชีวิตของเขาดีงามตามขึ้นมา เนื้อหาบทความอั้นอัก หวังว่าเราจะนำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นข้อคิดข้อเตือนใจในการใช้ชีวิตอินชาอัลเลาะห์ ความรักจริงๆของหญิงชาย ไม่ได้ดูตอนที่กำลังรักชอบกันก่อนแต่งหรือในช่วงโปรหลังแต่ง แต่ต้องดูตอนแต่งผ่านไป10 ปี หรือตอนกำลังตกทุกข์ได้ยาก สามีไม่มีเงินทอง ภรรยาเจ็บไข้ไม่สบาย ความเป็นเพื่อนที่แท้จริงก็ไม่ได้ดูกันตอนที่ชีวิตกำลังรุ่งเรือง แต่ดูกันที่เมื่อตอนตกอับ ไม่ได้ดูกันตอนอิ่มหนำสำราญ แต่ดูกันตอนไม่มีอะไรจะกิน มารยาทของจริง ก็ไม่ได้ดูตอนที่เต็มไปด้วยความเคารพ แต่ดูตอนที่หมดความเคารพ ไม่ได้ดูกันตอนที่อารมณ์ดีหรือกำลังสบายอกสบายใจ แต่ดูกันที่ตอนอารมณ์เสียหรือกำลังหงุดหงิดอะไรสักอย่างอยู่ ตัวตนของคนคนหนึ่งพิสูจน์กันผ่านโลกที่เปลี่ยนแปลงไป จากความรุ่งโรจน์สู่ความตกต่ำ จากความสำเร็จมาเป็นความล้มเหลว จากความสุขมาเป็นความทุกข์ จากชีวิตที่ราบรื่นมาเป็นชีวิตที่พบเจอแต่อุปสรรคนานา โลกถูกสร้างมาบนปรัชญาแห่งการทดสอบ ไม่ว่าจะเจออะไรต้องนึกถึงปรัชญาข้อนี้ไว้เสมอ ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นผู้พ่ายแพ้ต่อวันเวลาที่เปลี่ยนไป เนื้อหาบทความอันฮัมดุลิลละห์ขอให้เรานำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นข้อคิดข้อเตือนใจในการใช้ชีวิตอินชาอัลลอฮ์ พยายามอย่าโพสต์ปัญหาส่วนตัวลงโซเชียล อายุมากขึ้นเรื่องดราม่าในชีวิตต้องน้อยลง แสดงออกและพูดแต่สิ่งดีๆ อะไรที่เติมพลังลบให้คนอื่น เก็บไว้ในใจบ้างก็ได้ ปัญหาส่วนตัวในชีวิตเป็นไปได้อย่าโพสต์ลงโซเชียล เพราะมันจะไม่เป็นเรื่องส่วนตัวอีกต่อไป นอกจากจะส่งผลร้ายต่อชื่อเสียงที่สั่งสมมาแล้ว ยังทำให้คนมองคุณในด้านลบด้วย เติบโตมาจากครอบครัวดีๆ เรียนจบมีปริญญา มีศาสนาเป็นทางนำชีวิต คิดก่อนโพสต์ อย่าให้ตัวเองต้องไปตกที่นั่งลำบาก แยกเรื่องส่วนตัวออกจากเรื่องงานได้คือคนเก่ง คนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะไม่บ่นอะไรไปเรื่อย การระวังคำพูด การมีมารยาท เป็นส่วนหนึ่งของคนที่เจริญแล้ว เนื้อหาบทความพิมพ์มารา Adnan Hampun ลิลละ หวังว่าเราทุกคนจะนำสิ่งเหล่านี้มาเป็นข้อคิด ข้อเตือนใจในการใช้ชีวิต อินชาอัลลอฮ์ 9 สาเหตุสำคัญที่ทำให้ริสกีลดลง 1. ละเลยหน้าที่ในการรับผิดชอบต่อพ่อแม่ 2. ตระหนี่ถี่เหนียวในการบริจาคทาน 3. ชอบตัดสินคนอื่น 4. ทะเลาะกับพี่น้อง ขาดการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี 5. มีความสกปรก เช่น ใจสกปรก ความคิดที่สกปรก คำพูดที่สกปรก กายภาพที่สกปรก 6. ไม่ตั้งใจละหมาดและดูอา 7. ขี้เกียจ ชอบให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์ 8. ไม่มีความอดทน ใจร้อนและโกรธง่าย 9. ไม่มอบหมายต่อพระองค์ เนื้อหาบทความเบริต้ามุสลิม หากมีคุณสมบัติที่กล่าวไว้ข้างต้นนี้ ก็ควรเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในชีวิต อินชาอัลลอฮ์